ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่งกรกฎาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย ท่านผู้ชมเราไปชม กันเลยใบนี้ก็ เป็นแนวทาง ก็แบ่งปันแนวทาง ดับเหลือเด่น ดับเหลือเด่นเต็ม สองตัวสองตัวบน ศูนย์หนึ่งสามหก ศูนย์หนึ่งสามหกนะ ศูนย์หนึ่งสามหก สี่ตัว แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา ต่อไป ใบนี้ครับแบงค์สิบหน่วย สิบหน่วยบน ก็แบ่งปัน หกเก้า หกเก้า ก็แบ่งปัน สองสูตร จับคู่ สองสูตรจับคู่ สองสูตรจับคู่ ก็แบ่งปันหกเก้าเก้าหกหกเก้าเก้าหกนะ ดูท่านใหม่นี้ครับไม่ชูนนะไม่ชูน ไม่ชูนจับคู่ สิบหน่วยบนหกเก้าเก้าหก ต่อไปครับผมใบนี้ Rujilek naka และก็กลมเกนุสสองท่านนี้ รวมคู่สองตัว ล่าง แบบกลับตัวนะ ก็ท่าน Rujilek เด่นล่างสี่ห้าหกแปด กลมเกนุสเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งศูนย์แปด นะศูนย์แปด จับคู่สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่แปด ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าแปดหกศูนย์หกหนึ่งหก เจ็ดหกแปด แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดแปดนะท่านผู้ชม คู่ต๊ดล่างท่านผู้ชมก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล แนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ไม่ได้ก็แบ่งปันแนวทาง คู่สองตัว คู่สองตัวล่างท่านผู้ชม คัดแล้วเหลือชุดเก้าศูนย์หนึ่งสองหนึ่งแปด แต่เน้นเก้าศูนย์นะเอก เลขคำนวณ แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางหลักสิบ แนวทางหลักสิบแบบ แปดตัว แนวทางหลักสิบแบบแปดตัว สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้านะ แปดตัวนะ แบ่งปันแปดตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ยังไงก็ ขอบคุณมาก ในทางที่แล้วแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าสรุปแล้วผ่าน แนวทางที่แล้วก็ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ไม่ได้ก็แบ่งปันหญิงลุ่มเกล้า แบ่งปันเลขกำลังวันสามสูตร เลขกำลังวันสามสูตรนะ ก็แบ่งปัน ชูนศูนย์ รองสี่กับห้าชูนศูนย์ รองสี่กับห้าท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณ จริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันแนวทาง เด่นบนสิบหน่วยวันชัย ใบนี้ก็เป็นอดีต อดีต ที่แล้ว สรุปแล้วผ่านครบนะ เก้าสอง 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 แนวทางใหม่นี้ครับผม หกหนึ่งเก้าเจ็ดห้าสี่หกหนึ่งเก้าเจ็ดห้าสี่ หกหนึ่งเก้า เจ็ดห้าสี่ ก็แบ่งปันหกตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ครับนาคิโนะ แบ่งปันแนวทางดับสิบหน่วยบน แบ่งปันดับห้าตัวเดียวนะดับห้าตัวเดียว แบ่งปัน ดับห้าตัวเดียว แนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปันดับห้า ดับหนึ่งตัวก็เหลือ เก้าตัวให้พิจารณา นาคิโน ต่อไปใบนี้ครับราศีกรกฎ นะราศีกรกฎ แนวทางเด่นบนสี่ห้าหกเจ็ดนะสี่ห้าหกเจ็ด สี่ตัวนะ แบ่งปันสี่ตัว สี่ห้าหกแล้วก็เจ็ด ต่อไปครับผม ใบนี้ครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อยสิบหน่วยแบบสองตัว อดีตก็ สรุป ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปัน แบ่งปันห้า แบ่งปันหก แบ่งปันห้าแบ่งปันหกนะท่านผู้ชม ก็แบ่งปันสองตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ใบนี้ก็เป็นแนวทาง รสน ร้อยสิบหน่วยไม่ครบ แต่ละฝั่ง ก็จะไม่ครบร้อยสิบหน่วย ก็แบ่งปันฝั่งซ้ายสี่ห้าเจ็ด แปดสาม แล้วก็ฝั่งขวาหก เก้าศูนย์หนึ่งสอง ก็แบ่งปันสองฝั่ง อย่างมากฝั่งละ แค่สองตัวท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับผม ต่อไปครับใบนี้ก็แนวทาง ก็แบ่งปันแนวทาง หลักหน่วยล่าง หลักหน่วยล่างแบบสี่ตัวนะอดีตที่แล้วผ่าน สามห้าหกเจ็ดผ่านหกนะ สามห้า หกเจ็ดผ่านหก เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้วนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ตัวนะแบ่งปันสี่ตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม